อันนี้ก็คือเห็ดม่วงเนาะค่ะ เขายังเกิดอยู่ค่ะช่วงนี้ นี่นี่นี่ เห็ดม่วง ลักษณะดอกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ใต้ดอกจะเป็นแบบนี้ กินได้เหมือนกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาไปหมกไปอ่อมไปแกงได้ค่ะ ถ้าดอกบานเขาแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ บานหลายเขาก็อย่าเอาไปกินค่ะ กินได้ไหม มันก็กินได้นั่นแหละ เออ เก็บได้ทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> นี่ ถ้าดอกบานๆหลายก็เอาขามันออกเนี่ยค่ะ ว้าว กระเด็นกระดอนไปนู่นแล้วค่ะ นี่นี่นี่ ดอกอ่อนส่ำนี่กำลังดีค่ะ นี่ เห็ดม่วงเนาะ ชื่อภาษาเยอรมันบีจำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรบ้าง จำบ่ได้ค่ะ บีลงไปอยู่ในคลิปช็อตอยู่ค่ะ คลิปสั้นเรียวน่ะ บีลงไปอยู่ ลืมชื่อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยได้เก็บค่ะ ชื่อภาษาเยอรมันนี่จำบ่ได้ แต่ว่าชื่อไทยเฮาก็เอิ้นแต่ว่าเห็ดม่วงค่ะ นี่คล้ายๆเห็ดอันคันตาเรลนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นสีม่วงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ออกเป็นหมู่เป็นจุ่มคือกันค่ะ นี่ก็ใช่เขา แต่ว่าดอกเขาบานแล้วนี่ บีเคยก้อยสู่กินอยู่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บ ยำกุดกุด คล้ายๆเห็ดขอนขาวบ้านเฮานี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ลักษณะใต้ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นสีม่วง บางคนก็จะว่ากินแต่ดอกพะนะ บางคนเพิ่นสิเก็บแต่ดอกแบบนี้ไปกินค่ะ เนาะ บางคนเขาก็จะแพ้ด้วยค่ะ เห็ดม่วงนี่ กินเบิ่งซะก่อน อย่ากินหลายค่ะ ถ้ากินแล้วไม่มีปฏิกิริยาต่อร่างกายของเราก็กินต่อไปเนาะค่ะ บางคนเพิ่นกินเข้าไปแล้วเพิ่นสิแพ้ เป็นแบบว่า ผื่นคันอีหยังจั่งซี้ รู้สึกว่าผิดปกติจั่งซี้นะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นั่นแหละ เนาะ แนะนำกันไปค่ะ จริงๆแล้วเขากินได้ไม่มีปัญหาจ้ะ แต่ว่าบางคนร่างกายของเฮา เซลล์ในร่างกายของเราไม่เหมือนกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกเห็ดนั่นแหละ บางคนก็บอกว่าแพ้นู่นนี่นั่นเนาะ นั่นแหละ เราก็สังเกตดูอาการของเราด้วย เรากินเข้าไปค่ะ แต่บีฟันธงนะ กินได้ 100% จ้ะ แต่ว่าเป็นบางคนเท่านั้นที่จะแพ้ค่ะ